กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย พื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐและอำเภอเมืองสวง ก่อนอื่นครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ที่ได้อนุญาตให้ผม ได้ร่วมเสนอญัตติ ตามข้อบังคับร่วมกับเพื่อนสมาชิกที่เสนอญัตติด่วนด้วยวาจาซึ่งญัตติของกับผมเองเป็นญัตติที่มี ลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับญัตติเรื่องขอให้คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการบริหารจัดการข้าวทั้งระบบอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ครับญัตติของเพื่อนสมาชิก ทั้งห้าท่านจะนำไปเสนอต่อคณะรัฐมนตรีแต่ญัตติของกับผมเป็นญัตติที่ จะส่งไปพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ และเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาอันมีค่าของสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตสรุปเหตุผลประกอบญัตติผ่านท่านประธานไปยังพี่น้องชาวนาที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้าน ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงครับที่ได้ร่วมกันสะท้อน แนวทางร่วมกันในการพิจารณาญัตติต่างๆให้มีความครอบคลุมกับปัญหาของพี่น้องชาวนาให้มากที่สุด การจะแก้ไขปัญหา เรื่องข้าวได้อย่างยั่งยืน ท่านประธานครับต้องมองไปยังกระบวนการตั้งแต่การผลิต และมองไปให้สุดครับถึงปัญหาในขั้นตอนของกลไกการตลาด กระบวนการผลิต เพื่อนสมาชิกหลายท่านครับสะท้อนตรงกันว่าปัญหาหลักที่พี่น้องชาวนายุคปัจจุบันต้องเผชิญ คือปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร ทุกท่านทราบไหมครับ ว่ากรมการข้าว ของเรามีการพัฒนาข้าวกว่าสองร้อยสายพันธุ์ แต่สามารถนำมาใช้ได้เพียง ไม่ถึงสิบสายพันธุ์ครับ คิดเป็นสัดส่วนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากสายพันธุ์ข้าวที่เราพัฒนามาแล้วทั้งหมด อีกประการหนึ่งครับนั่นก็คือปัญหาเรื่องน้ำประเทศไทยเรามีพื้นที่การเพาะปลูกทางการเกษตรกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ เป็นพื้นที่ในเขตชลประทานเพียงสามสิบสามล้านไร่ อีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านไร่อยู่นอกเขตชลประทาน พื้นที่เพาะปลูกซึ่งอยู่นอกเขตชลประทานคิดเป็นเพียงร้อยละ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดซึ่งถือว่าน้อยมากครับท่านประธาน หากจะนำมาเทียบกับความต้องการใช้น้ำ ของพี่น้องเกษตรกร ปัจจัยการผลิตที่ไม่เพียบพร้อมโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์กับเรื่องน้ำเนี่ย เป็นปัญหาที่สำคัญครับส่งผลให้ผลผลิตต่อไร่ ยังตกต่ำเช่นเดิม ซ้ำร้ายท่านประธานครับ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีการประกาศจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงมาตรการการหยุดเผา โดยสรุปจากการประกาศนะครับว่า เกษตรกรที่เผาตอซังถือว่ามีความผิด และจะต้องถูกตัดสิทธิ์ในการรับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ซ้ำเติมปัญหาภาคการผลิตที่มีต้นทุนสูงอยู่แล้วครับ ให้สูงเข้าไปใหญ่ ท่านประธานที่เคารพครับผมเข้าใจดีครับว่ามาตรการลด ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่รัฐบาลมีการบริหารจัดการเชิงรุกมากขึ้นนั้น ในอีกด้านหนึ่งต้องพิจารณาถึงผลกระทบครับที่จะเกิดขึ้นตามมาทีหลัง ดังนั้น การพิจารณาในการออกมาตรการ ควรเป็นไปในแนวทางในการจูงใจครับเหมือนที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายเมื่อสักครู่ถูกต้องเลยครับ ผมมองว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากกว่ามาตรการในการลงโทษ ท่านประธานครับเมื่อเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยว ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา กระบวนการในการทำนาเปลี่ยนแปลงไปมากครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่านคงเห็นร่วมกันครับว่าการทำนาข้าวในปัจจุบันมีการใช้เครื่องทุ่นแรงตั้งแต่การไถจนถึงการเก็บเกี่ยว การเกี่ยวข้าวในอดีตใช้เวลาหลายเดือนนะครับกว่าจะแล้วเสร็จแต่ปัจจุบันครับ ถ้าใครมีนาหนึ่งร้อยไร่นี่ใช้เวลาเก็บเกี่ยวไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วอาทิตย์เดียวก็เสร็จแล้ว พฤติกรรมของชาวนาในการทำนาที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นนาปังหรือนาปี มักจะมีข้าวทะลักออกสู่ตลาดจำนวนมหาศาล จะเห็นได้ว่าราคาข้าวของพี่น้องชาวนาตกต่ำอย่างเห็นได้ชัดครับในช่วงนั้น นี่คือตารางราคามีไหมครับสไลด์ ไม่มีไม่เป็นไรครับในช่วงเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นนาปังหรือนาปีการที่ราคาตกต่ำดังที่ผมได้นำเรียนนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ทุกๆปีครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นรัฐบาลใดดำเนินการได้ทันต่อปัญหาที่เกิดขึ้น การออกมาตรการโดยเฉพาะมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าว ชักช้ามากครับท่านประธานครับ ยกตัวอย่างครับ มาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร นาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เมื่อปีที่ผ่านมา พี่น้องเก็บเกี่ยวข้าวตั้งแต่ต้นฤดูกาลนั่นก็คือช่วงเดือนตุลาคม แต่มาตรการในการพยุงราคาที่ผ่านคณะกรรมการนบข พิจารณาแล้วเสร็จปลายเดือนพฤศจิกา ไม่มีประโยชน์ในการที่จะมาช่วยพยุงราคาข้าวให้มีราคาสูงเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นครับว่ามาตรการ ที่รัฐบาลคลอดออกมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาล่าช้ามากทั้งๆที่ท่านรู้ครับ ว่าชาวนาไถนาเมื่อไหร่หว่านข้าวเมื่อไหร่เกี่ยวข้าวเมื่อไหร่และขายข้าวเมื่อไหร่ อีกปัจจัยหนึ่งครับคือในด้านการตลาดไม่ว่าจะเป็นนกลไกการตลาดที่ไม่เป็นธรรม ราคาข้าวถูกกำหนดโดยตรงจากพ่อค้าคนกลาง ทำให้ราคาข้าวส่วนมากมักจะโดนกดราคา ข้าวไทยถือเป็นข้าวที่มีคุณภาพ แต่ไม่สามารถดึงศักยภาพของความเป็นข้าวไทยยกระดับ ให้เป็นที่ต้องการของโลกได้อย่างแท้จริง ผมยกตัวอย่างท่านประธานครับ ข้าวไทยขายเป็นกิโล แต่ข้าวญี่ปุ่นขายเป็นคำครับ ของเรากิโลละสามสิบบาท ของเขาคำละเป็นร้อยนะครับซูชินะครับท่านประธานครับ แค่เอาเนื้อปลามาโปะ เขาทำได้อย่างไรครับเขาสามารถประดิษฐ์เรื่องราวสร้างมูลค่าขายข้าวเป็นคำมีราคาแพงกว่าข้าวบ้านเราเยอะครับ นี่เป็นโจทย์สำคัญครับ ที่เราจะต้องมาศึกษาร่วมกันในชั้นของกรรมาธิการ ข้อมูลจากการกระทรวงข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของสหรัฐอเมริกาพบว่า ส่วนแบ่งการตลาด ข้าวโลกในปี การผลิต หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด มีส่วนแบ่งการตลาดเพียงร้อยละ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากการผลิต หกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสายตาของชาวโลกตอนนี้ ข้าวไทย แพ้ไปแล้วท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาต กล่าวสักเล็กน้อยครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ชาวนาไทยกำลังเผชิญความยากลำบาก ผมกล่าวเสมอครับว่าเหตุผลข้อเดียวครับที่ทำให้ชาวนายังก้มหน้าก้มตาทำนาอยู่ทุกวันนี้ นั่นก็คือจิตวิญญาณความเป็นชาวนาครับ ตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้แทนราษฎรหนึ่งปีกับแปดเดือน ผมลงพื้นที่พื้นที่ผมปลูกข้าว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องชาวนาส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวนานาปี มักจะได้ยินคำถามจากพี่น้องประชาชนครับผู้แทน เป็นเศร้าหน้ามันคือถูกคือยากแท้ ผู้แทน ขอได้บ่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิเฮา กิโลละสิบห้ากิโลละสิบแปดบาทได้บ่ ผู้แทน ขอได้บ่ ข้าวขาวกอขอนี่ กิโลละสิบ สิบสองบาทได้บ่ นี่คือคำถามที่ผมไม่สามารถตอบพี่น้องประชาชนชาวนาได้ แต่ผมเชื่อครับว่ามันทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะทำไม่ได้ ผมจะต้องมีคำตอบไปให้พี่น้องชาวนาผมครับ ญัตติของกับผมในวันนี้ จึงเป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ทั้งนาปังทั้งนาปี ต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ว่า ผมและเพื่อนสมาชิกทุกท่าน จะร่วมกันถกทางแก้หาทางออกให้กับข้าวไทยอย่างครอบคลุมและรอบด้านที่สุด ขอให้ท่านประธานส่งญัตตินี้ไปยังกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์เพื่อพิจารณาต่อไป ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ